ต่อจากนี้ใครจะโพสต์จะเมนวิจารณ์เรื่องเกาะปันหยีข้าวของราคาแพงต้องระวังแล้วนะคะ เพราะว่าเขาออกมาชี้แจงแล้วค่ะว่าไม่เป็นความจริง ของที่นี่ราคาเป็นกันเองต่อรองได้แถมไม่เคยบังคับให้ซื้อด้วย ถ้าใครวิจารณ์เกินจริงเนี่ยเขาเตรียมจ่อฟ้องแล้วนะคะ เรื่องราวนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเตยสรุปให้ฟังค่ะ เมื่อวานนี้ก็เป็นอะไรที่ร้อนแรงมากเลยนะคะ หลังจากที่พี่จองกับคัลแลนสองหนุ่มยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีใต้ชื่อดังจากช่องคัลแลนเฮดเบอรี่เขาได้โพสต์คลิปวิดีโอไปเที่ยวที่เกาะปันหยีจังหวัดพังงา แต่งานนี้จากที่จะได้นักท่องเที่ยวดันไปได้ทัวร์ลงเพิ่มค่ะ เพราะว่าชาวเน็ตที่เขาดูคลิปนี้แล้วก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าทำไมทุกอย่างถึงแพงขนาดนี้ ตั้งแต่ค่าเรือที่เดินทางไปที่เกาะปันหยี อาหารที่พักลามไปถึงค่าของฝากพวกเครื่องประดับต่างๆแล้วเรื่องที่ชาวเน็ตเขาไม่พอใจกันอย่างมากก็คงจะหนีไม่
ไอ้นี้ห้าร้อยไอ้นี้สามร้อย
เป็นรอยโอเคครับ
พ้นเรื่องราคาของฝากที่ทำมาจากหอยมุกนั่นแหละค่ะ
สวยนะ
ป้าแถมไปหนึ่งอันเป็นหนึ่ง
เรื่องนี้นายประสิทธิ์เหมินรองนายกอบตเกาะปันหยีเขาก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขาได้สอบถามจากคนขายแล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าพี่จองกับคัลแลนเนี่ยมาซื้อสองชิ้นในราคาแปดร้อยบาท แล้วเขาก็อยากได้ของแถมด้วยแม่ค้าก็เลยเพิ่มสร้อยข้อมือไปให้อีกหนึ่งเส้น รวมทั้งหมดเป็นราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แต่ว่าลดให้ค่ะเหลือ หนึ่งพัน บาทไม่ได้มีการยัดเยียดขายของแต่อย่างใด ส่วนเรื่องอื่นๆที่เขาดราม่ากันก็อย่างเช่นเรื่องค่าเรือ หนึ่งพัน บาทที่ชาวเน็ตบอกว่ารู้สึกแพงเกินไปหน่อยท่านก็ได้ชี้แจงค่ะว่าราคานี้เป็นราคาเหมาเรือไปส่งแล้วก็ไปรับกลับอีกวันนึงเขาบอกว่าเป็นราคาปกติถ้าเหมาเรือเนี่ยก็จะราคาประมาณนี้และราคากลางของราชการก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันค่ะส่วนเรื่องที่ชาวเน็ตเขาบอกว่าอาหารร้านที่พี่จองกับคัลแลนไปกินราคาแพงมากๆทางด้านนางยาวเราะประสานพันธ์เจ้าของร้านปันหยีซีฟู้ดท่านก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วเช่นกันค่ะเขาบอกว่าร้านอาหารส่วนใหญ่จะมีราคาแจ้งเอาไว้อยู่แล้วทั้งรายหัวแล้วก็บุฟเฟ่ส่วนเรื่องที่ปลาแพงก็อาจจะเกี่ยวกับว่าเป็นการสั่งปลาแบบเป็นๆที่มีราคาสูงในกระชังขึ้นมาปรุงก็ได้ขอยืนยันค่ะว่าทางร้านไม่มีการบวกราคาเพิ่มกับลูกค้าส่วนพวกร้านขายของฝากต่างๆเนี่ยก็เป็นงานฝีมือราคาที่ขายก็เป็นราคากันเองคนที่จะมาซื้อก็สามารถต่อรองราคาได้ ตอนนี้ก็อยากจะขอให้ชาวเน็ตหยุดแชร์หยุดคอมเมนต์อะไรที่สร้างความเสียหายให้กับเกาะปันหยี เพราะถ้าเกิดกระทบกับการท่องเที่ยวขึ้นมาก็จะสร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านบนเกาะด้วยค่ะ นอกจากนี้ท่านรองนายกอบตเกาะปันหยียังบอกอีกนะคะ ว่าเกาะปันหยีมีชื่อเสียงด้านท่องเที่ยวมามากกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้ว แต่ละวันมีนักท่องเที่ยวเข้ามาหลายพันคน ทุกคนให้ความสำคัญกับการรักษาภาพลักษณ์การท่องเที่ยว ไม่อยากจะแก้ตัวกับกระแสดราม่าในโลกโซเชียล นี่ถือว่าเป็นบทเรียนที่พวกเราชาวเกาะปันหยีต้องทำยังไงต่อไป ตัวท่านเองก็น้อมรับในกระแสข้อวิจารณ์ที่ใช้เหตุผลค่ะ ส่วนข้อวิจารณ์ที่ไม่เป็นความจริง ก็อาจจะต้องพิจารณาใช้กฎหมายในการดำเนินการต่อไป เพราะฉะนั้นชาวเน็ตอย่างเราจะโพสต์จะแชร์อะไรก็ต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าโดนฟ้องขึ้นมาเนี่ยไม่คุ้มเลยค่ะ ไหนใครเคยไปเที่ยวที่เกาะปันหยีมาแล้วบ้างคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ว่าข้าวของบนนั้นเนี่ยราคาเป็นยังไงกันบ้าง